สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนจากสำนักงานประกันสังคมนะครับวันนี้เขาเน้นย้ำผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับวันนี้เนี่ยถ้าท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุดวันละ สามร้อย บาทนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนะครับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital หรือ Hospital ตั้งแต่ หนึ่ง วันขึ้นไปนะครับถ้าเข้ารับการรักษาพยาบาลตั้งแต่ หนึ่ง วันขึ้นไปท่านสามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สามร้อย บาท ส่วนกรณีหยุดพักรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปท่านสามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สองร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าท่านอย่าลืมนะครับอย่าลืมใช้สิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทั่วไปนะครับถ้ารับการรักษาตั้งแต่ หนึ่ง วันขึ้นไปในโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital นะครับจะได้รับวันชดเชยขาดรายได้วันละ สามร้อย กรณีหยุดพักรักษาตัวที่บ้าน สาม วันขึ้นไปเบิกค่าทดแทนการขาดรายได้วันละ สองร้อย บาทนะครับ